TRD คงความเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเป็น two-tone ครับอ่าสีดำตัดกับสีแดงเลือดนก อ่าฮะท่านผู้ชมนะ มีพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายเพิ่มขึ้นมา อีกเยอะนะครับนะคันนี้นะครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะดอกนี่เหลือๆลึกๆเลยนะครับใช้ได้ยาวเลยผมโดดคอสะพานมาแล้วครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับสรุปเลยแล้วคันนี้ช่วงล่างดีนะครับพร้อมใช้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ต BIGCAR นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดครับ วันนี้นะครับผมนำรถยอดนิยมนะครับมานำเสนอนะครับเป็น TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด TRD นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้เป็น TRD แท้แน่นอนครับเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ มาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้าท่านผู้ชมเห็นไหมจะเป็นไฟใหญ่หน้า bi-beam แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะเอกลักษณ์ของ FORTUNER โฉมปัจจุบันเลยครับนี่ฮะ จะเป็นโฉมนี้ครับไฟจะเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะกระจังหน้าตัวนี้ก็อ่าฮะเห็นไหมจะเป็น black gloss เลยนะครับท่านผู้ชมนะจะไม่ใช่โครเมียมนะครับท่านผู้ชมแต่โลโก้ยังคงความเป็นเอกลักษณ์อยู่เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้แล้วก็นี่ ไฟตัดหมอกนะครับเห็นไหมไฟไฟตัดหมอกใสๆเลยฝาครอบไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับมีคิ้วโครเมียมมาด้วยนะครับในตะแกรงครับเห็นไหมในตะแกรงนี่ จะโดดเด่นกว่าโฉมอื่นหรือว่าโฉมที่ไม่ใช่ TRD แน่นอนนะครับมาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนี่นะครับคงความเอกลักษณ์เลยนะครับตัวนี้เห็นไหม จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับขอบยี่สิบนะครับอันนี้จะเป็นล้อแม็ก two-tone ขอบยี่สิบเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมทำเป็น TRD ขับสี่ครับของเขาจะเป็นสีดำนะครับแต่นี่เป็นขับสองล้อแม็กของเขาเป็น two-tone นะครับจะมาด้วยขนาดยางนะครับสองหกห้านะครับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับคันนี้นะครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นี่ดอกนี่เหลือๆลึกๆเลยนะครับใช้ได้ยาวเลยแล้วนี่สังเกตนะครับอ่ะก่อนที่ผมจะเอารถขึ้นหอยท่านผู้ชมดูเห็นไหม TRD นะครับสปริงของเขาจะเป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชมนะอ่าฮะ บันไดข้างนะครับเห็นไหม พี พี วี ทุกรุ่นนะครับต้องมีบันไดข้างให้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่เลยครับ มาพร้อมกับราวหลังคานะครับราวหลังคานี่จะเป็นสีเทานะครับท่านผู้ชมนะราวหลังคาเป็นสีเทาเอาไว้ติดแร็คหลังคานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ นี่เห็นไหมโดดเด่นด้วยคิ้วโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมนี่รอบคันเลยอ่ารอบคันเลยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ มือเปิดนะครับก็เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับทั้งสี่ประตูเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับฝาครอบกระจกมองข้างนี่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นสีเดียวตัวรถไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้นะครับทางนี้คิ้วกันสาดนะครับมีมาให้นะครับทั้งสี่ด้านเลยครับท่านผู้ชม คิ้วกันสาดมีมาให้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู เปิดประตูก่อนเลยนะครับอ่าเห็นไหม สวยนะแผงประตูนะท่านผู้ชมสังเกตนะ TRD นะแผงประตูของเขาจะเป็น two-tone นะครับเป็น two-tone เลยสีดำตัดกับสีแดงเลือดนกนะครับท่านผู้ชม ซอกต่างๆนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่มีการขันน็อตไม่มีการถอดน็อตแน่นอนนะครับแล้วก็โครงสร้างคนนี้นะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับยังอยู่ตำแหน่งเดิมแน่นอนนะครับนี่เห็นไหม ไม่มีการโป๊สีแน่นอนนะครับเนี่ยโคแน่นมากนะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่เม็ดอาร์คของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าฮะรูดไปนี่สะดุดทุกเม็ดนะครับนะ นะ นะมาดูประตูหลังนะครับประตูหลังนี่ นี่ครับเห็นไหมกริบเลยครับแผงประตูนี้ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็จะมี TRD ของเขาจะมีคิ้ว TRD มาให้ตรงนี้เห็นไหม บ่งบอกเลยครับว่าเป็น TRD แท้นะครับตรงนี้ นะครับนี่ฮะแล้วก็นี่เห็นไหม เม็ดโอเม็ดอาร์โครงสร้างต่างๆเดิมทุกจุดเดิมทุกจุดเลย ตรงนี้ ไป ล้อมงล้อแม็กก็สวยนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับไม่มีรอยเบียดเลยพร้อมใช้งานแน่นอนนะ ระบบเบรกก็จะเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อและคู่หน้าคู่หลังนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะคัสซีสวยนะครับคัสซีสวยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับอ่าด้านท้ายกันเลย ด้านท้ายมีอะไรบ้างอ่าเห็นไหมสปอยเลอร์นะครับอ่าไฟเบรกดวงที่สาม ก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับแล้วก็โลโก้ สองจุดแปด นะครับโลโก้ สองจุดแปด โลโก้ Fortuner นะครับตรงนี้โครเมียมตรงคาดฝาท้ายเห็นไหมท่านผู้ชมธรรมดาถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับถ้าเป็นเป็นพวกตัว V นะครับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับแต่นี่เป็นสีเดียวตัวรถนะสีดำเลยแล้วก็จะมีโลโก้บอกนะ TRD Sportivo นะครับตรงนี้อ่าฮะ เขาจะไม่มี park sensor ให้แต่เขาจะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับกล้องมองหลังแทน park sensor นะกล้องมองหลังนี่ก็ชัดแจ๋วเลย แล้วก็นี่ครับในชุดแต่งของ TRD ครับก็จะมี ไฟทับทิมซ้ายขวามาให้ครับตรงนี้เห็นไหม สวยๆนะครับ ด้านท้ายนะครับมาดูกันเลยรถนะฮะ อันนี้นะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะฝาท้ายไฟฟ้า มีตัว G อย่างเดียวครับที่ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าตัว V ก็ฝาท้ายไฟฟ้า TRD ก็ฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนนะครับนี่ฮะ รถท้ายเดิมนะครับดูกันเลยนี่ครับหัวน็อตนี่ครับมันไม่มีขยับนะครับ mark ต่างๆนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับเห็นไหม สวยๆเลยตรงนี้ อ่าอันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมผมเอาเบาะแถวที่สามลงนะพื้นที่ใช้สอยมันมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดผมเก็บพับเบาะแถวที่สามไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหม นะครับท่านผู้ชม มันก็จะมีพื้นที่ เพิ่มขึ้นมาเลยปึ๊บอ่า มีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ นี่ฮะอ่าเห็นไหม มีพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายเพิ่มขึ้นมา อีกเยอะนะครับนะนะผมเอา เบาะลงก่อนนะครับ การเอาเบาะขึ้นเอาเบาะลงนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับท่านผู้ชมนะ พอเราเก็บแล้วก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับมา มา เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำรีวิว ห้องโดยสารแถวที่สามด้วย อ่าปึ๊บ นี่ฮะตรงนี้ก็เอาไว้เก็บนี่ฮะ จะเป็นลักษณะนี้ เป็นไงครับท่านผู้ชมนะด้านท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายโดยรวมๆมันก็เหมือนด้านขวานะครับท่านผู้ชมนะเหมือนกันล้อแม็กขนาดเดียวกันดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันยางปีสองพันยี่สิบสามเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันคัสซีไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับเห็นไหม นี่ มาดูครับแผงประตูก็คลิปนะฮะ รถคันนี้กล้าการันตีรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเป็นองค์เป็นอาร์คสวยนะครับท่านผู้ชม ดูประตูหน้ากัน นะ นะฮะ เพื่อแผงประตูสวยนะครับ ประตูเดิมแน่นอนนะครับประตูเดิมแน่นอนตรงนี้ เดิมยังไงดูจากอ่ายางขอบประตูนะครับเห็นไหมจิกไปก็ตำแหน่งเดิมนะครับอ่า นี่ฮะ ฮะ ไม่ต้องเป็นอาร์คเดิมตำแหน่งเดิมเลยครับ ซอกต่างๆนะครับเป็นซอกเดิมแน่นอนนะครับซอกเดิมเดิมแน่นอน ตรงนี้ ลูกค้าบางคนนะครับชอบถามว่าเฮ้ยเซลอาร์ตรถนี่มีการทำสีมาไหมอ่าฮะ ผมก็เลยบอกว่าเอามีครับมีแน่นอนนะครับไอ้คำว่าทำสีของผมมันคือว่าอะไร คือเก็บงานนะครับคือการปรับสภาพนะครับรถที่เราผมซื้อเข้ามาเนี่ยเออก็เหมือนกับรถที่คุณเอามาขายผมเอาคือว่ามันต้องมีรอยขีดข่วนเนี่ยผมก็ต้องไปเก็บงานให้ท่านผู้ชมนะตรงนี้อย่าไปซีเรียสครับไอ้เรื่องเก็บงานครับแค่ทำสีแค่นี้ไม่ต้องซีเรียสไปเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วหัวน็อตจะมีการถอดไหม ชิ้นส่วนอะไรยังเป็นชิ้นส่วนอะไหล่โรงงานไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับก่อนที่ผมจะเอาไปล้างนะครับท่านผู้ชมนะหัวน็อตนี่ครับเดิมๆนะครับไม่มีขยับแน่นอนนะ ฝาโปรงหน้านี่ฝาโปรงเดิมๆเลยครับเดิมๆนะน็อตคานไฟใหญ่หน้าซ้ายขวานี่ก็เป็นน็อตเดิมนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีการถอดแน่นอนนะคานนี่ครับก็ไหมนะ อา นะครับตรงนี้เห็นไหมคานหน้าคานเดิมนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายนะครับคานเดิมเห็นไหม ง่ายๆว่ารถคันนี้ สวยงามนะครับรถคันนี้สวยงามเลย รถคันนี้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อไปแล้วไปตรวจสอบว่ารถคันนี้ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมานะครับผมยินดีซื้อคืนเท่ากับราคาขายเลยครับท่านผู้ชมนะผมยินดีซื้อคืนเท่ากับราคาขายเลยเห็นไหม บางๆเลยครับบางๆเม็ดองเม็ดอาฝาโปรงหน้าเดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ ชิ้นส่วนเนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมนะน้ำยาหม้อน้ำก็เป็น coolant นะครับเนี่ย coolant สีชมพูตรงนี้เห็นไหม อ่าตรงนี้แล้วก็แบตเตอรี่นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับท่านผู้ชมนะแบตเตอรี่ใหม่เลยตรงนี้เดี๋ยวดูให้ดิ มันอ่านี่ครับนะ แบตเตอรี่ยังใช้ได้อีกยาวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ อ่าฮะแล้วก็นี่ก็อ่าแผ่นเพจก็เป็นแผ่นเพจเดิมนะครับ standard เลยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปอ่านเลขคัสซีเลขเครื่องนะครับในห้องโดยสารนะครับผมจะมีสำเนารถมาอ่านให้ท่านผู้ชมเราฟังกันนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะ ห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูภายในห้องโดยสารนะว่าเข้าไปแล้วมันจะมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารของ TRD คันนี้นะครับอ่า TRD คงความเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเป็น two-tone ครับอ่าสีดำตัดกับสีแดงเลือดนก อ่านะท่านผู้ชมนะ เดินด้ายด้วยด้ายสีแดงโอ้โหตัดกับสีดำบอกเลยว่า ออกแบบมาได้สปอร์ตแน่นอนนะครับอ่าท่านผู้ชมแล้วตรงเบาะนะครับอันนี้ TRD จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแน่นอนนะครับอ่าทั้งคนขับทั้งคนนั่งข้างนะครับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ แล้วตรงเบาะนะครับตรงเบาะคู่หน้านี่ก็จะมี เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูเลยให้ฟังเสียงกันอันนี้ กุญแจนะครับมีกุญแจ ดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะมีกุญแจดอกเดียว TRD นะฮะตรงนี้เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับว่า รถมันรถเดิมจริงไหม อันนี้ครับเป็นรถเสียงรถเดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะเสียงรถเดิมๆเลยตรงนี้อ่ะเรามาเริ่มดู option กันเลยนะครับตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะครับพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับอ่าหนังนะครับเพราะลายไม้ครับตรงนี้ตรงนี้เป็นหนังนะเป็นลายไม้คิ้วนะครับคิ้วโครเมียมตรงนี้ตรงพวงมาลัยก็มี option อะไรเพิ่มเข้ามาก็มี multifunction นะครับ traction control นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Paddle Shift มีมาให้นะครับตรงนี้อ่า เราสามารถนะครับอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยตรงนี้ นะฮะอ่าตรงนี้ แล้วก็สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้นะครับตรงนี้อ่า แล้วมาตรง traction control นี่ traction control นี้ก็จะเอาไว้ตั้งค่าตรงหน้าปัดนะครับ ตั้งค่าของรถคันนี้ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ Adaptive Cruise Control เนี่ย จะเอาไว้ควบคุมความเร็วโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะเพียงแต่เราตั้งค่านะครับให้ว่าจะเอาความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากผมไม่แนะนำครับเพราะว่าเวลาเราตั้งค่าไปแล้วอ่าสักห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เวลาเราเหยียบเบรกนะครับที่เราตั้งค่าไว้มันก็จะ reset นะครับกลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับตรงนี้อ่ะ ก้านปัดน้ำฝนยังเป็น manual อยู่นะครับอ่ะยังเป็น manual อยู่ตรงนี้ก้านนะครับไฟใหญ่หน้านะครับไฟใหญ่หน้าเป็น auto แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็น auto นะครับเข้าในที่มืดไฟก็จะสว่างติดขึ้นมาเองนะพอเราออกจากที่สว่างไฟมันก็จะดับนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าฮะแล้วก็หน้าจอเนี่ยเห็นไหมหน้าจอแสดงผลเนี่ย เป็นหน้าจอหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ของแท้นะครับ TRD ครับนี่นับจอเป็น TRD เลยรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับใช้งานมาแค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะตรงนี้ แล้วก็มาดูนะครับระบบเครื่องเล่นต่างๆนะครับเครื่องเล่นต่างๆก็เป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเล่นสามารถเล่นแผ่นได้นะครับ ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้ตรงนี้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เราทำให้ท่านผู้ชมดูก่อน อ่า นี่ครับมันสามารถอ่าเชื่อมต่อ Navigator ได้นะครับเห็นไหม Google Map ได้นะครับตรงนี้อ่า ปึ๊บนะเห็นไหมจะมีอ่า Connect ต่างๆ Service ต่างๆนะครับระบบนำทางอย่างผมบอกนี่เห็นไหม มีครบเลยนะครับเนี่ยเพียงปลายนิ้วเราสัมผัสนะครับเอาง่ายว่าเครื่องเล่นตัวนี้ ครบแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่นะเพราะเครื่องเล่นนี่มันสุดยอดของระบบเครื่องเสียงแล้วจำไว้เลยนะครับถ้าเกิดเป็น TRD เนี่ย เครื่องเสียงต่างๆของเขาจะเป็น เจ บี แอล ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะทั้งลำโพงทั้ง tweeter นะทั้งเครื่องเล่นนะจะเป็นของ เจ บี แอล ทั้งหมดนะครับนะ ระบบแอร์นี่ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้เห็นไหมท่านผู้ชมตรงนี้อ่าฮะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะที่ผมเห็นเห็นเลยก็จะมีพวกพนักเท้าแขนมีมาให้นะช่องเก็บของมีมาให้นะที่วางแก้วต่างๆมีมาให้นะครับอ่าเห็นไหมแล้วก็พวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาก็มีช่องเสียบ power outlet นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้อ่ามีครบนะครับอ่ะตรงนี้แล้วตรงแผงประตูขาดไม่ได้ก็มีที่วางแก้วนะตรงคอนโซลตรงนี้ก็มีที่วางแก้วให้นะท่านผู้ชมนะนี่ตรงเก๊ะอันนี้ก็มีช่องบนนี้ก็มีช่อง cool box นะครับช่องเก็บความเย็นนะครับอ่ามีมาให้แล้วตรงนี้นะก็เป็นเก๊ะเก็บเอกสารต่างๆนะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเลย อ่านี่นะ คู่มือต่างๆนะครับ นี่นะก็มีคู่มือการใช้ระบบนำทางนะครับ นะนี่แล้วก็คู่มือการใช้รถนะครับ ครบ ครับ ภาษีขาดอ่า เจ็ดมิถุนาหกเจ็ดนะครับเห็นไหม แล้วก็อันนี้อ่าสำเนารถก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ สำเนารถตรงสำเนารถนี่มีอะไรบ้างนะครับ จะบอกวันจดทะเบียนนะครับวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับสองห้าหกสองนะครับ รถปีสองพันสิบเก้าแท้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะทะเบียน งองูขอไข่หนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เลขตัวถังรถนะครับอ่าเลขตัวถังนะครับเป็น เอ็ม อาร์ ศูนย์ จี เอ สาม จี เอส ห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้าสองสามหนึ่งนะครับแล้วก็เลขเครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่ง จี ดี นะครับศูนย์หกสามห้าสามห้าสี่นะครับท่านผู้ชมลำดับนะครับอ่าลำดับอันนี้เป็นลำดับที่สองนะครับลำดับที่หนึ่งคือไฟแนนซ์นะครับลำดับที่สองนะครับที่ลูกค้าผ่อนหมดแล้วนะครับก็จะโอนมาเป็นชื่อของนาย จิตกฤษดานะครับตรงนี้อ่าบอกเลยว่ารถคันนี้มีที่มาที่ไปแล้วก็รถถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับอ่ะฮะอ่ะ เป็นไงนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวครับแป๊บนึงพอดีว่าผมเหลือบไปเห็นนะครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับอ่า มันก็จะมี พวกเอกสารประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ เอกสารประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ตรงนี้ มันก็ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมมาซื้อสดกับผมไป ผมก็ยังมีประกันแถมให้อยู่นะครับ ตรงนี้ ยังมีอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขายกเลิกหรือยังนะครับ แต่ที่ผมเห็นว่า มันยังมีประกันอยู่ตรงนี้นะ ผมเลยแนะนำท่านผู้ชมนะคันนี้ผมลืมบอกท่านผู้ชมนะ ซื้อสดมีแวตนะครับ ห้องโดยสารแถวหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูห้องโดยสารแถวที่สองที่สามนะครับ แถวที่สองไม่น่าห่วง ห่วงแถวที่สามนะครับว่าการขึ้นลงจะ สะดวกสบายไหม เข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไร ไปดูกันเลย ครับท่านผู้ชมนะ ผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองนะครับตรงนี้เห็นไหม รถ พี พี วี นะครับ เข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวว่ารู้สึกว่าเข้ามานั่งเราจะอึดอัดนะครับผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วรู้สึกสะดวกสบายแน่นอนนะครับอ่าสะดวกสบายยังไง สะดวกสบายตรงที่ว่าภายในห้องโดยสารของเขามันมันกว้างขวางครับ เข้ามาแล้วมันไม่รู้สึกอึดอัด headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็เพิ่มด้วยความสะดวกสบายด้วยพนักเท้าแขนอ่าพร้อมช่องวางแก้วมีมาให้ ตรงนี้อ่า แล้วอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามานะครับอ่าเห็นไหมก็จะมีช่องเสียบ power outlet อันนี้ช่องแปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับเห็นไหมสองร้อย ยี่สิบโวลต์เป็นร้อยวัตต์นะครับนะคือการแปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนี่ก็มีช่องเสียบ power outlet มาให้ตรงนี้นะครับ เวลา คนที่นั่งอยู่ห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ย แบตโทรศัพท์หมดก็ไม่ต้องไปยุ่งกับห้องโดยสารแถวที่หนึ่งนะครับแล้วก็ชาร์จแบตจากตรงนี้ได้เลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วตรงแผงประตูก็จะมีที่วางแก้วต่างๆ มีมาให้พนักเท้าแขนมีมาให้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็หลังเบาะทุกรุ่นนะครับก็จะมีช่องนะเก็บเอกสารนะครับ ช่องเก็บเอกสารอย่างนี้ให้นะครับท่านผู้ชมนะ แอร์แถวที่สองแถวที่สามควบคุมจาก ตู้แอร์ตรงนี้เลยนะครับนี่นะ สามารถเพิ่ม ระดับพัดลมได้ตรงนี้นะครับนะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการขึ้นลงครับ ห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างไร ดูกันเลยนะครับนะ ก่อนอื่นนะก่อนที่ผมจะก้าวเข้าไป ในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเบาะแถวที่สองเนี่ยมันสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับนี่ นะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะมาให้หัวเข่าของคนที่นั่งห้องโดยสารแถวที่สามชนนะครับ ตรงนี้เห็นไหมมันจะพับอ่าแล้วผมจะสาธิตการขึ้นลงให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้อ่า ผมก็เลื่อนเบาะมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วผมก็ จะง้างเบาะตรงนี้นะครับปึ๊บไปครับเบาะมันก็จะดีดมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะเบาะมันก็จะดีดมาแบบนี้ ผมก็เหยียบตรงบันไดข้างนะครับก้าวขึ้นไปเลยครับ ก้าวขึ้นไปอย่างนี้อ่า นี่ครับ ก้าวขึ้นมานะครับนะ นะครับท่านผู้ชมนะ ผมเข้ามานั่งแล้ว ภายในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ ขึ้นลงก็สะดวกนะครับ ไม่ลำบาก ผมเข้ามาแล้ว headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือ สรุป ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนครับ ที่เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สามแล้วจะรู้สึกว่าอึดอัด แล้วจะรู้สึกไม่สบาย เพราะว่าเขาออกแบบมาได้ลงตัวนะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายว่าผมก็ฝากรถคันนี้ ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลย ให้ท่านผู้ชม ตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจเลยว่าเอ้ยท่านผู้ชมกำลังจะมองหารถครอบครัวใช้งานสักคันนะครับ ผมก็แนะนำเป็นคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด TRD สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้อ่า ก่อนจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ เอารถคันนี้ขึ้นหอยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่างรถหลักล้านนะครับ ว่าช่วงล่างรถหลักล้านมันจะเป็นอย่างไร มันจะดีไหม แล้วก็พาท่านผู้ชมไปโดดคอสะพานไปไปดูกัน ครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะไปดูช่วงล่างของรถหลักล้านนะครับ ว่าช่วงล่างของรถหลักล้านเนี่ย มันจะแตกต่างกว่า รุ่นทั่วไปอย่างไรนะ มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ อ่า คันนี้มันเป็น TRD นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ TRD นะครับ สปริงนะครับ จะเป็นสปริงสีแดงครับ TRD เห็นไหมท่านผู้ชมจะเป็น TRD จะแตกต่างกว่ารุ่นที่ไม่ใช่ TRD นะครับ นี่โช้คนี่ก็เป็นโช้คของ TRD นะครับนะเนี่ยก็บอกโช้คนี่ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวยๆนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่เยิ้มแน่นอน สปริงนี่เป็นสปริงเดิมๆ standard นะครับ เห็นไหมเนี่ยแล้วก็ด้านหลังนี้อย่างที่เห็นเห็นก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงมาให้อีกนะครับเห็นไหม นี่นะตัวนี้ก็เป็นพวกลูกหมากกันโคลงนะครับ หรือว่าที่ศัพท์เรียกกันเป็นสกรูกันโคลงนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี camber มาให้ด้วยนะครับตรงนี้อ่า ท่านผู้ชมนะไป เราไปดูช่วงล่างด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็จะมีบูทบูทปีกนกบนบูทปีกนกล่างนะครับ มันยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ถ้ามันเสื่อมสภาพแล้วอะตรงเนี้ยมันจะฉีกขาดและจระบีมันก็จะปิ้นออกมานะครับท่านผู้ชมนะ สกรูนี่อ่ะก็จะมีสกรูเหล็กกันโคลงนะครับ ด้านหน้ามาอีกตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่ฉีกขาดแน่นอน สปริงก็เป็นสปริง TRD นะครับท่านผู้ชมนะ สปริง TRD เลยตรงนี้ ตรงหน้าหน้าก็มีชุดเหล็กกันโคลงหน้าด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ก็เป็นพวกไม้ตีกลองหรือว่า พวกลูกหมากปลายแหลกต่างๆนะครับนะยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ตรงนี้ซ้ายขวาเลยฮะ ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม พวกนี้อ่าถ้าเกิดมันเสื่อมสภาพมันก็ต้องเสื่อมสภาพคู่นะครับ เวลาเราเปลี่ยนอะไหล่เราก็ต้องเปลี่ยนคู่นะครับ เราไม่สมควรที่จะเปลี่ยนข้างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไป test drive นะครับว่าเฮ้ยสมรรถนะของ TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด TRD สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า วันนี้มันจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ test drive เลยนะครับว่าสมรรถนะช่วงล่างมันจะดีไหมมันจะดีเหมือนที่ผมพูดไหมนะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะโดดคอสะพานให้ท่านผู้ชมดูนะครับอัตราเร่งนี่ครับบอกเลยว่า เครื่อง สองพันแปด นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับ เนี่ย เกียร์เกินนี่เปลี่ยนปกติเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่โดดคอสะพานนะครับ บอกเลยว่าช่วงล่างดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะผมโดดคอสะพานมาแล้วครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับสรุปเลยแล้วคันนี้ช่วงล่างดีนะครับพร้อมใช้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวอีกขั้นตอนนึงเดี๋ยวผมจะลองใช้ Paddle Shift ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับตรงนี้อ่า นี่ครับนี่สี่แล้วครับ ห้านะครับตรงนี้หกนะครับอ่าตอนนี้ก็ลดนะครับ ห้านะครับสี่นะครับ สามนะครับ สองนะครับหนึ่งนะครับใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าบอกเลยว่าระบบพวก Paddle Shift นะครับระบบเกียร์ต่างๆสมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปสภาพรถแล้วก็ไปฟังราคากันครับว่าวันนี้ผมจะเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดแปด TRD ครับปี สองพันสิบเก้า มาขายเท่าไหร่ไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมนะเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอา TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดแปด TRD สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า มาขายเท่าไหร่วันนี้ผมมาขายแค่หนึ่งล้านนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่สนใจออกรถกับผมนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญานะครับกดเบอร์ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.